เมตตาธรรมค้ำจุนโลก วิดีโอที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ตอนนี้ก็เป็นวิดีโอการสงเคราะห์สัตว์ คือเจ้าหนูตัวนี้แหละนะที่กำลังวิ่งไปวิ่งมาซุกซนไปอยู่ตามประสาของเขานี่แหละ เดิมทีไม่ได้มีไอเดียว่าจะเลี้ยงหนูนะ แต่มีอยู่วันหนึ่งเห็นมันมากวนช่วงที่นอนหลับ พอหลับจะหลับหน่อยๆก็มีอะไรมากัดมาแทะนะก็เลยรู้ว่าเป็นหนูตัวนี้ก็เลยสงสาร ที่เขากัดที่เขาแทะนั้น เพราะว่าเขาหิวนะ เขาหาอะไรจะกิน ก็เลยเกิดความเมตตาวันต่อมาก็เลย อย่างที่เห็นหาอาหารมาให้กิน เพื่อที่ว่าเขาจะได้มากวนเรา เขาจะได้ไม่ต้องมากวนเรา เราจะได้หลับสบาย ขออภัยที่ท่านผู้ใดที่ไม่ชอบหนูนะ